สบายดีทุกคนสบายดีตอนโวยสบายีนอากาศหนาวทุกคนลมแห้งอากาศหนาวได้สองสามมือสี่มือแล้วเะกออ็จะเอาไปห้ไปนาเมื่อละไปดงไปป่าลึงผักไใหส่วนพักส่วนผัก กำลังเตรียมดินสีบ่งผักบอนนะตู้ตออีเออส่วนผักในบ้านเออเอาแหน่งใส่เพรา่าย่านมันอันนั้นหมู่เฮ็ดเป็ดไก่มันบินข้าวกำลังเฮ็ดผักเอาง่ำมเงนินบอพูละเล็กพูละหน่อยกบมาแต่งอนะ่ะ บ้านกระซิงเงียบๆทุกคนเขาเจ้าไปส่วนมันบึส่วนมันไปส่วนให้หน้าแรงละงัวควายกับเจ้ากระซิบปล่อยอันนี้ในคุ้มของนุชเองเลยทุกคนเฮือนกระซิบแบบอย่างดั้งเดิมส่วนลาสิเป็นเฮือนไม้เนาะเฮือนไม้เปี้วเป็ดเป็ดเป็ด,ดกินลาบเป็ด <c ười> ก้อยเป็ดกำลังโจนเลย ส่วนลายสิเป็นเฮือนไหมต่อไปนี้สิยากแล้วแหละสิบ่มีแล้วสิบ่มีไม้ล่ะไม้ยีดงยุบป,ป่ากก็มืดละทางฮ็ดส่วนให้ส่วนมันหมดละทุกคน <c oughs> คือบอกเลยว่าลมแห้งส,สุดๆทุกคนม <c oughs> ันจะเป็นแบบพิธีแบบดั้งเดิมเลยนะมีเฮือนดินยู่แต่ก็บ่หลายเนาะส่วนหลายเตาสิ ก่เล็กน้อยนี่อันนี้เป็นทางลวกหมู่บ้านเด้อเดก่อนนี่ก็เสร็จหัวไว้หัวเป็ดหัวไก่หัวหมูคอกหมูคอกเป็ดกกกล้วยนํา ลุนไม่ได้กินข้าวเก็บเงินเันีเล็กเก็บเงินเล็กินข้าวอันาไม่อยากกินข้าวมันลมแล้วพอนบอกไปนำเลยนะโอ้แมวเนาะอ่ะถือบอถืออันลลยขนอยู่แต่ว่าพูดละซองซ0ำ0ันหาผันพูดนึงโอ้ ก็สิเฮ็ดหตุเนี่ยหนาวเลยอะหล่อหล่มขี้ฝนขี้ดินทันตะก็มาหาซื้อเล็กซื้อลาละนนเงินดั้งเดิมน,นี่เหรอตั้งแต่วิธีเงิอนอันนี้ตั้งแต่นุ่นอย่างน้อยลเลยนะเงินนี้ข้าเจ้ายัางพ่ทันมีเงินล่างเยอะเนาะอันนี้เงินล่างเยอะอันนี้เงินล่างน้อยข้าเจ้าแต่ก่อนมันสิมีสารเอาอมาอันนี้ข้าเจ้าเอาไม้บมเบิ่งมาเนาะข้าเจ้าบ่มางามดีเลย ยาอานนี้เลยดีแล้วทุกคนเลยดีจนหนาวหนาวที่มันลมโอเคดีน่ตาเห็นเนี่ยนี่เป็นไม้แป้นเกศสมัยก่อนเหินนูนก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนเป็นไม้แป้นเกศแบบนี้แล้วพ่อจักเห็นอะไรแล้วขายบอกมีคนมาซื้อแล้วขายแล้วเปลี่ยนเป็นสังกะสีเป็นไม้แป้นเกศไม้แป้นเกศมาเลยนะทางล่างกว่าสีได้มาเป็นรังปัจจุบันนี้นะ ดงเด็ดเงินกระซิงติดๆกันอยู่เด้หลังใหญ่ก็มีหลังน้อยก็มีทางเหนอพุน่นกับใบชืกอเงินเลยนะฟิ้งแดดบอ <laughs> เออแม่บ้านาน,นี่เราเขา